สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวช่วย เกษตรอินทรีย์นะครับ นะ ที่นี่เราเน้นปลูกผักกินเองนะครับ เราไม่ได้เน้นขายนะครับ ปลูกแล้วก็ไว้รับประทานเองได้ ให้มีกิน ให้มีอยู่มีกินนะครับ นะไม่ต้อง ขายค่อยไว้ทีหลังนะครับ ถ้ามีเยอะจริงๆเลยค่อยว่ากัน นี่ก็คือเราทดลองปลูก เอาไว้รับประทานเองนะครับ ตัวช่วยเราก็คือ เดี๋ยวให้ดูครับ ตัวช่วยในการปลูกผักกินเองนะครับ นะ ก็คือตัวนี้ครับ มูลไส้เดือน ก็คือมูลไส้เดือนที่เราเลี้ยงเองนี่แหละครับมูลไส้เดือนอุดมสุข แต่ว่ามูลไส้เดือนนี่เราผลิตขายด้วยนะครับ นะเราใช้ มูลไส้เดือนในการปลูกผักนะครับ เนี่ย จริงๆต้นนี้มันไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ ปลูกแล้วก็เก็บกินอันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่3แล้วครับ นะตอนแรก เก็บกินไปแล้วหลาย2รอบ เสร็จแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง นะครับเนี่ยตรงเนี้ยครับผมตัดแต่ง ตัดแล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมา แตกยอดขึ้นมานะ ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดยา ก็คือน้ำส้มควันไม้ผสมกับ พวกน้ำหมักครับฉีดแค่นั้นแหละ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงได้ นะ เนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็ออกดอกออกผลอย่างนี้นะครับ อันนี้ เก็บกินไม่ทันเลยนะครับ ปลูกมะเขือยาวแค่ต้นเดียวเนี่ย นะเก็บกินแทบไม่ทัน นะนอกนั้นก็เป็นมะเขือเปราะ เดี๋ยวให้ดูมะเขือเปราะมั่ง นะมะเขือยาว เก็บกินไม่ทันเลย มะเขือเปราะนี่ก็เช่นกันนะครับเก็บกินแทบไม่ทันเหมือนกันนะลูกนั้นก็ใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็รุ่นที่3แล้วเหมือนกันปลูกมารุ่นเดียวกัน พอเราเก็บลูกแล้วเขาโทรมแล้วนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่ง เวลาตัดแต่งก็อย่าตัดใบทั้งหมดนะครับให้เหลือใบไว้มั่งไม่งั้นตายนะครับ ให้เหลือกิ่งเล็กๆไว้ เสร็จแล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้รับประทานเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ ปลูกแค่นี้ เวลาปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับ เคล็ดลับก็คืออย่าปลูกเยอะนะครับ ถ้าปลูกเยอะแล้วดูไม่ไหวดูแลไม่ไหวก็ไม่ได้กินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปลูกต้นสองต้น แต่ว่าต้องดูแลให้ดีนะครับ แล้วจะได้กินครับเนี่ยมันก็มีลูก ใบเยอะไปหน่อยไม่ได้เด็ดใบ จริงๆมะเขือต้องเด็ดใบด้วยนะครับอย่าให้ใบเยอะอย่างนี้ เด็ดให้มันใบมันโล่ง แล้วจะไม่มีแมลงมารบกวนนะครับ แต่อันนี้เราฉีด พวกน้ำหมักน้ำส้มควันไม้บ่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมี เนี่ยก็แต่ก็มีมดนะครับนี่ มีมดมา ไตอยู่ แต่ก็ไม่เป็นอันตราย นะพอได้รับประทานนะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆที่สายรับประทานผักนะครับ นะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้จำเป็นนะครับ ต้องปลูกผักไว้กินเอง นะแล้วก็ปุ๋ยก็แพงนะครับตอนนี้ ปุ๋ยแพงแล้วก็เป็นสารเคมีก็แพง อย่าไปยุ่งกับปุ๋ยสารเคมีเลยครับอยู่กับธรรมชาตินี่แหละครับดีครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็ จริงๆลูกใหญ่ๆนี้ต้องเก็บแล้วนะครับถ้าไม่เก็บแล้วก็จะแก่แล้ว อย่างสองลูกนั้นก็ต้องเก็บวันนี้แล้วครับ ถ้าไม่เก็บพรุ่งนี้ก็น่าจะกินไม่ได้แล้ว นะ อันนี้ก็คือ เรามีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยในการ ทำให้ผัก ที่เราปลูก ออกดอกออกผลเสมอนะครับได้กินเป็นประจำ นะนั่นก็คือ มูลไส้เดือน นะจริงๆแล้วมูลไส้เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวจะทำแนะนำการ เลี้ยงไส้เดือนนะครับจริงๆแล้วเคยทำคลิปเลี้ยงไส้เดือนไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ละเอียดพอ นะ มูลไส้เดือนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง มันเลี้ยงง่ายมากครับ นะใช้มูลวัวในการเลี้ยง แต่ว่าเราก็อย่าใช้มูลวัวอย่างเดียว ถ้าเราใช้มูลวัวอย่างเดียวสิ่งที่เราได้ก็คือมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากขี้วัวเท่าไหร่ครับจะได้แต่ พวกบำรุงใบครับ นะถ้าไม้ที่มีผลอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยสวย เพราะนั้นเราต้องนอกจาก ให้ขี้วัวแล้วเราต้องผสมด้วยอย่างอื่นด้วยครับอย่างเช่นหยวกกล้วย ใบไม้อะไรก็ได้ครับทุกชนิดใบฉำฉาใบเนี่ยที่เรามีป่าอย่างนี้ก็ยิ่งดีนะครับเราก็เก็บใบไม้รูดรูดรูด เอาหมักไว้สักวันสองวันนะครับ ให้มัน จะเน่าแล้วอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปผสมกับขี้วัว ให้เขากินนะครับ แล้วก็จะได้ปุ๋ยออกมาอย่างดี เสร็จแล้ว มันใช้เวลาไวนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนเรารอบหนึ่งแค่ประมาณ15วันนะครับ15วันเราก็ได้1รอบของปุ๋ยแล้ว นะ ถ้าเราเร่งนะครับถ้าเร่งนี้ก็คือเราต้องบดกันนะครับใบไม้ก็ต้องบด ขี้วัวก็ต้องบดนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการกินของเขาครับ นะเพราะบดนี่ประมาณ15วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่ถ้าเราทำแบบสบายๆก็คือเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ การเลี้ยงให้นะครับ แต่ใน YouTube ก็มีอยู่แล้วบ้างแล้วแหละที่เคยทำนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงยังไงให้ มูลไส้เดือนออกมาแล้วมีคุณภาพนะครับสามารถปลูกไม้ผลได้ ผักที่มีผลอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้ามูลไส้เดือนทั่วไปมันจะได้แต่ผักกินใบนะครับเพราะว่าเขาจะมีแต่ พวก สารที่บำรุงใบครับมาจากขี้วัวครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการ ที่พืชที่มีผลนะครับ จำเป็นจะต้องเพิ่ม ใบไม้อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นใบฉำฉา ใบอะไรก็ได้ครับใบเอามาหมักแล้วก็ ถ้าต้องการความเร็วก็ต้องบดให้เขาหน่อย เสร็จแล้วก็เอามาให้เขากินนะครับก็จะได้ปุ๋ยคุณภาพสูง เอาไปสามารถ ทำให้ พืชกินใบก็ได้กินผลก็ได้นะครับ นะ มีประสิทธิภาพ นะอันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ